คราวนี้มาจากไหนเดี๋ยวต่อนะคะ ที่เราเนี่ยเอาเชือกเนี่ยอยู่ตรงท่อนะคะเอาเอาออกมาที่ได้รีวิว คลิปไปใหม่แล้วนะคะ ส่วนให้ดูแล้วนะอยากลืมมาดูกันเดี๋ยว ให้ไปดูแกะเดี๋ยวกดออกไปก่อนนะ ให้ไปที่ยูทูบแบบนี้นะคะ แล้วให้มากดช่อง
มาดูกันว่าพี่นุ่นเนี่ยจะ
ให้พิมพ์ไปว่านี่ค่ะ มนดาฮัดลมนะคะ ที่ชื่อมนดา ตอบต่อไป ค่ะเมื่อเราได้แล้วก็กดไปที่ช่อง ที่นะนี่ ใครไม่เคยเห็นคลิปนี้ลองเข้ามาดูช่อง ได้นะคะคลิปมาหมดเลย นะคะมี มีวิดีโอแล้วก็ไม่วิดีโอนะคะ ค่ะนี่ค่ะให้กดมาที่เป็นตรงนี้ใช่เปล่า ใช่ไหมอะ ไม่ใช่ไม่ใช่ตรงนี้ นี่ค่ะ เห็นไหมคลิปใหม่ขึ้นสน ไปเยอะเลยนะ คะที่อย่าลืมกดไปมั่วๆค่ะมีเป็น ท่อกับคลิปไม่ท่อนะคะ ค่ะที่ทำให้ให้ดู กันนะเดี๋ยวแป๊บนึงลบยูทูบออกก่อน โอ้โอ้ยไม่ได้ลบออกตามเลย ออก เดี๋ยวมาดูกัน ให้เราเนี่ยเอาไอ้หอย เอาหอยเนี่ยนะคะ มาตรงนี้นะคะ แล้วคนน่าจะเห็นไอ้ตรงนี้ใช่ไหมมันมีหอย ทุกคนก็หยิบมันไปค่ะเห็นไหม หยิบมันไปแบบนี้เลย ถ้าเขาเอามันหยิบมันไปแบบนี้ค่ะ เอาหอยไปสอดไป ค่ะทุกคนมันมีเป็นหอย รุ่นหนึ่งนะคะใครอยากได้ก็มาตรงนี้ค่ะ มาหาที่เก็บของได้นี่ค่ะตรงนี้เป็นที่เก็บ เป็นผลไม้เอาออกได้ค่ะ ไม้ออกแล้วก็แต่ว่า เราเนี่ยไม่สามารถเอาหอย ไอ้ที่มันติดตามทรายอ่อนน้ำไม่ได้นะคน เราแค่ต้นหอยนะคะ พอได้แบบนี้แล้วก็กดเก็บเก็บ ไปให้มันหมดนะคะ หาไปเรื่อยๆเลย ไอ้ทะเลทรายแบบนี้ ทะเลสาบเนี่ย ทะเลสาบ ไอ้ ทะเลอ่ะมันจะมี แต่หอยเบ็ดหอยอะไรแบบนี้ ที่ดาวมันหอยนะคะแต่ว่าไอ้ดาวเนี่ยหายากกว่า หอยนะคะหอยมันหาง่าย แต่ว่าอะไรดาวนะมันหายาก เมื่อเราเสร็จแล้วก็ไปที่เดิมเลย ที่ไปที่นี้นะคะแล้วกดเข้าไปเลย กดไปที่เดิม นี่ไงมาแล้วนี่เราถือถ้วยมานะคะแต่ว่า ทุกคนเห็นไหมแค่เราเอาไอ้เชือกนี้มาใส่ ทุกคนดูเอาเฮ้ยไม่ได้หรอเห็นไหมได้กันมาแล้วก็สามารถ นำมามาทำเป็นหลายอันได้ด้วย เห็นไหมคือประเด็นสวยอ่ะ คือบอกว่าเนี่ยสวยมากนะคะ ในตัวนี้มีหอยนะนี่ถ้าเราเอาดาวมันมาต่อนะคะเป็นนึงนะ เดี๋ยวไปเอาเชือกใหม่ก่อน นี่ไงเชือก ฮะ
โทรศัพท์ที่มึง
โทรเดี๋ยวเล่นให้จบก่อนโทรเองสิ เดี๋ยวหนูเล่นกับพี่นิวด้วย
อ้าวโทรศัพท์หนูอยู่ไหน
อ้าวเออหาย อ๋อแต่ว่าอะไร ฮะเชือกอยู่ไหน เชือกอยู่ไหนอะเฮ้ย ทอดอยู่ไหนอะ เชือกหาย คือ นะคะแต่ว่านะวิธีการทำ ไอกระโปรงนี้นะคะ ให้คนมาตรงนี้นะคะนี่ แล้วเนี่ยไม่ต้องแกะเปลือกนะคะ ถ้าเราแกะเปลือกนะ เนี่ยไม่ต้องแกะเปลือกนะคะได้กระโปรงใหม่ได้ได้สอนอันติดๆแต่ว่าถ้าอยากได้เป็นไอสร้อยหูกล้วย แล้วเชื่อเนี่ย
ใช้ไม่ได้
ต้องถอดเข้าใหม่นะนี่ไงเชือก มาแล้วเปิดดีกว่าจะปิดทำไมเนาะ ทุกคนแค่นี้เองเราได้ปิดเอ้ยเอ้ยนี่ไงได้ นี่นะคะถ้าเราอยากได้เป็น ไอแบบสร้อยหัวแบบนี้นี่แล้วเราเนี่ยเอาอันนี้ออกมาใช่ไหมแล้วแกะเปลือกมันแล้วไอ้กล้วยเนี่ยกินได้นะ สามารถกินกล้วยแบบนี้ได้นะคะกินกล้วยแบบเปลือกได้ เห็นไหมนะคะเอาอันนี้มาใส่เห็นไหม ได้แล้วได้มาเป็นสร้อยหัวแบบนี้เลย แต่ว่าคนถามมานะคะ พี่ค่ะเอา นี่นะคะเดี๋ยวถอดออกให้ดูก่อนเอาหมวดออกไปสิ หมวดเกี่ยวแล้วเนี่ย วิธีการทำหมวดนี้เนี่ยเดี๋ยวพี่สอนนะคะมันอยู่บ้านเนี่ย นะคะเดี๋ยวแป๊บนึง ถอดออกมาหมดก่อนแต่ว่าคนถามว่าพี่ขาที่เห็น ต้นคอไหมคะ สร้อยคอตัวนี้ที่เอามาจากไหน ก็เหมือนเดิมเลยเดี๋ยวไปแป๊บนึงนะออดเข้าใหม่ก่อน แค่นี้เองนะคะมาเลย ที่ขาเชือดเนี่ย เชือดเนี่ยทุกคนรู้ไหมว่าเชือดน่ะไม่มีวันหมดนะคะ นี่ไป เออมามา แค่เราเนี่ยเอาเหมือนเดิมเลย ไปเก็บดาวมาที่ทะเล ที่นะเอามาผสม เห็นไหมได้แล้วถ้ามาเป็นสอน อันติดๆนะคะ เดี๋ยวพี่เนี่ยจะลองมาเล่นทำรีวิวดูนะคะลองเอามาขายดูนะคะ ว่าขนาดไหน คนชอบอันไหนมากที่สุดอันนี้มันเกี่ยวเราใส่ดีกว่า ใส่แล้วมันน่ารักมากเลยอ่ะเอ้ยแต่ว่าอันนี้มัน อันนี้ไม่เกี่ยวเอาออกเร็ว เออนี่ไงมันถอดไม่ต้องใช้ทหารก็ได้ ในนี้มีขอนอีกไหมไหนดู สี ไหนดูนี่ อ๋อไม่มีแล้วล่ะเก็บเก็บเก็บเซ่เก็บไม่รู้เก็บเก็บไหมจ๊ะ ไอ้ของที่ไม่เกี่ยวเอาออกไปอย่างด่วน นี่เอามาใส่กระเป๋าเลย แต่ว่าคนถามว่าไอ้สร้อยคอนี้เอามาจากไหนเห็นในคลิปที่ ที่อะไรนะ เนี่ย พี่โทนี่อ่ะ เขามีเกี่ยวกับว่าที่จะไปเดี๋ยวค่อยสอนนะคะ จะสอนนี่แต่ว่าตอนนี้เรามีอันนี้เสร็จแล้วนะ แต่ว่าไอ้น้ำเนี่ยไม่เกี่ยวนะ นี่เราเดี๋ยวเราเราเนี่ย เดี๋ยว ทำไมที่ใช่ใช่ ใช่ใช่ไหม
พี่นิวพี่หนึ่งไปไหนพี่นิว พี่หนึ่งพี่พี่หนึ่งไปไหนพี่หนึ่ง นิว
พี่นิว
พี่หนึ่งไปไหนพี่หนึ่ง
พี่หนึ่งไปไหนพ่อพ่อผมถาม
พี่หนึ่งไปตกปลากับลุงวัดหรือเปล่า เมื่อวานที่
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ นะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวเดี๋ยวต้องทำให้หมดก่อน เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนนะ
หนึ่งไปตกปลาหรือเปล่าได้ปลาหรือเปล่า เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ได้ด้วย
เดี๋ยว แล้วเราจะเอามาขายดูนะคะ
ตกปลาทะเลดีกว่า
มันมีมันมีตัวนี้อ่ะ อันนี้ มัน ทำไม หอย ขายขาย ขายนะคะ
ได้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 
พี่นิวแป๊บนึงรู้ไหมว่าอะไรนะ ตอนนี้หนูเรียนเล่นเล่นอะไรนะ
เฮ้ยเราเราเรามามามาเล่นก่อนเร็วมาเล่นก่อนเลย
ทำไมอ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึง คลิปใกล้จบแล้ว
เอาพี่นิวกับพี่ชายพี่นิวอยู่ไหน
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
นั่นแหละของจริง
เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราเนี่ยค่อยทำ รีวิวขายนะคะ
ดาเร็ว